สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซต อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ มาแบ่งปันเนาะ หนึ่งเซตจะมี ห้า กระถางนะคะ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ ปูลงคลิปวันที่ สี่ พฤษภานะคะ เป็นรอบจัดส่งวันเสาร์ที่ หก พฤษภานะคะ มาดูเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะ ชายชนป้ายทุกใบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ชายชนกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นปราสาททองนะคะ ปราสาททอง นี่นะคะ ปราสาททองกระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นสบายนางฟ้านะคะ หน้ากัดสีแล้วนะคะ โตเต็มที่เขาจะมีหูใต้ใบนะคะ เดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ เผื่อบางท่านยังไม่เห็นนะคะ สบายนางฟ้ากระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเทพดารานะคะ เทพดารา เป็นบอนกาบนะคะ แต่ตัวนี้เหมือนกาบเขาจะหลุดเนาะ จะแผงหรือเปล่าปูก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่นะคะ บอนกาบนะคะ บอนกาบเทพดารา กระถางที่ห้าจะเป็นเวทมรกตนะคะ เวทมรกตจะเป็นไม้ด่างนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ด่างขาวเนาะ นี่นะคะ เวทมรกตนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง เซตที่สอง กระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะ ชายชน นี่นะคะ หลอดใหม่มาก็แดงนะคะ นี่นะคะ ชายชน กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง อสงไขย ป้ายนะคะ นี่นะคะ โตขึ้นมาก็จะเริ่มกัดพื้นเป็นสีชมพูเนาะ นี่นะคะ ป้ายแล้วนะคะ อสงไขยกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นทองประกายแสดนะคะ ทองประกายแสด นี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้ง บอนกาบนะคะ เทพสายรุ้งกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นจันทโครบนะคะ จันทโครบ นี่นะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ เซตที่สาม กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ ด่างมาแบบนี้แล้วนะคะ เทพสายรุ้งนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นมงคลทรัพย์นะคะ มีลูกสี่ห้าต้นเลยนะคะ เอาไปอัพขึ้นกระถางนะคะ ถ้าไม่อยากแยกก็ปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ นี่นะคะ มงคลทรัพย์ ชื่อไพเราะนะคะ กระถางที่สามจะเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ด่างขาวนะคะ นี่นะคะ แพนด้าเขียวด่างกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นมนสวรรค์นะคะ มนสวรรค์ ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ มนสวรรค์นะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นชายชนนะคะ ชายชนป้ายแบบนี้เลยเนาะ ใบใหม่ๆมาเขาก็จะป้ายสวยป้ายลึกแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ กระถางที่ห้า เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม จะมีชายชนทุกเซตนะคะ ไม้มีชื่อเนาะ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่กระถางที่หนึ่งชายชนนะคะ นี่นะคะ ป้ายแบบนี้เลย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นดวงอัมพรนะคะ ดวงอัมพร ดวงอัมพรนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ นี่นะคะ ด่างมาแล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สามแพนด้าเขียวด่าง กระถางที่สี่จะเป็นนารีบูรพานะคะ นารีบูรพา กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นทวาทศมาศนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะ บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินเนาะ ทวาทศมาศนะคะ ชื่อเพราะ เป็นไม้แยกหน่อเหมือนกัน เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ กระถางที่หนึ่งชายชนนะคะ นี่นะคะ ป้ายลึกๆแบบนี้เลย ชายชนนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเทพสายรุ้ง ด่างมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เทพสายรุ้ง กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นนางสุชาดานะคะ เป็นบอนเก่าที่น่าเก็บอีกหนึ่งตัวนะคะ โตเต็มที่ก็จะกัดสีชมพูสวยมากนะคะ นางสุชาดา กระถางที่สี่จะเป็นเวทมรกตนะคะ เวทมรกตไม้ด่างนะคะ เวทมรกตกระถางที่สี่นะคะ เวทมรกต กระถางที่ห้าจะเป็นหงดารุณนะคะ หงดารุณจะเป็นไม้กัดสีนะคะ นี่นะคะ กัดกัดสีชมพูนะคะ หงดารุณ คือโตเต็มที่กัดสีจะสวยมากนะคะ หงดารุณ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ กระถางที่หนึ่งชายชนนะคะ หลอดใหม่มาป้ายแล้วนะคะ นี่นะคะ หลอดใหม่เนาะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งชายชน กระถางที่สองเทราปตีนะคะ เทราปตี กระถางที่สามจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน กระถางที่สี่จะเป็นงามวงวานนะคะงามวงวาน อันนี้จะเป็นเศษติดเดี๋ยวหยิบออกให้เนาะนี่นะคะ กระถางที่สี่งามวงวาน กระถางที่ห้าจะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ เซตที่หกเนาะตะกี้ปูพูดว่าเซตเท่าไหร่นี่เซตที่หกนะคะ ห้าหกต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด กระถางที่หนึ่งชายชนนะคะนี่นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยหลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ ชายชนนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะเท้าหิรันนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะนี่นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ นี่นะคะณเมืองจันทร์กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นนาราทัศน์นะคะนาราทัศน์ บอนเก่าอีกหนึ่งตัวเนาะ นี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นเทราปตีนะคะเทราปตี นี่นะคะ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดเซตต่อไปเซตที่แปดจะเป็นจะมีตับวันด้วยตับเดือนด้วยแล้วก็ตับจังหวัดด้วยนะคะเซตที่แปดนี้จะมีแปดเอ้ยจะมีหกกระถางนะคะ ราคาเท่ากันนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะวันพฤหัสนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นตับเดือนนะคะเดือนกุมภานะคะ เดือนกุมภา กระถางที่สามจะเป็นเดือนพฤษภานะคะมีสองต้นเนาะเดือนพฤษภาคมนะคะ มีสองต้น กระถางที่สี่จะเป็นเดือนมีนานะคะเดือนมีนา กระถางที่ห้าจะเป็นตับจังหวัดนะคะจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีสามต้นเลยนะคะ หัวก็ถ้ามีหัวก็ไม่เหรียญห้าก็เหรียญสิบนะคะพอดีปูไม่ได้อัพกระถางเขาเนาะนี่นะคะมีสองต้นมีลูกสองนะคะ กระถางที่ห้ากำแพงเพชร กระถางที่หกจะเป็นศรีสะเกษนะคะจังหวัดศรีสะเกษ นี่นะคะ เซตที่แปดนี้จะมีหกกระถางนะคะหกกระถาง เซตที่เก้านะคะเซตที่เก้าจะเป็น ลูกไม้เมล็ดนะคะจะมี เจ็ดกระถางนะคะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะปูจะมีป้ายชื่อพ่อแม่ให้ทุกกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นลูกเจ้าลูกเจ้าปอแก้วนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นลูกธาตุบางแก้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สาม แม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะ มีกระจุกหนึ่งเนาะกระถางนี้ กระถางที่สี่แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองจะเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบสีแดง กระถางที่สี่แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะมีสองต้นนะคะ นี่นะคะ กระถางที่ห้าเป็นลูกทาสบางแก้วนะคะเฮ้ยเออใช่แล้ว ลูกทาสบางแก้วนะคะกระถางที่ห้าเอ้ยกระถางที่หก ต่อไปกระถางที่เจ็ดแม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะมี สามต้นนะคะมีบอนกาบสองต้นนะคะ นี่นะคะ เซตที่เก้ามีเจ็ดกระถางนะคะสองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะ ราคานี้หายากนะคะเพราะว่าเนี่ยบางต้นก็ด่างนะคะ สำหรับวันนี้ ปูมีชุดเซตมาแบ่งปันเก้าเซตนะคะในราคาสองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ